ผมต้องเล่าเรื่องผีใช่ไหมครับ แล้ว ถ้าเป็นเรื่องตอนเด็กได้ไหมครับ
ไม่ต้องครับอาจารย์ไม่ต้องเล่าเลย
เอ้าเหรอครับ
คือทางที่เราเชิญอาจารย์มาเนี่ย คือเราอยากให้อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านญาณทิพย์ครับ
ฮะ ผู้เชี่ยวชาญด้านยานทิพย์
ใช่ครับพอดีพี่นกแพงเนี่ยเขาต้องการเพิ่มทางเลือกใหม่ๆให้กับรายการ เลยเชิญผู้ที่มีสัมผัสพิเศษมาร่วมด้วย เจ้าของเรื่องคือคุณจ๊าบนะครับวันนี้คุณจ๊าบจะมาเล่าประสบการณ์ของการโดนของครับ ส่วนหน้าที่ของอาจารย์นะครับ คือการสื่อสารกับวิญญาณครับ
ติดต่อกับวิญญาณ แต่ ที่ทีมงานติดต่อมาคือให้ผมเล่าเรื่องผีไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่นะครับ ทางประสานงานเขาได้เขียนไว้ชัดเจนว่าซินแสวินจะมาติดต่อผีให้กับผู้ที่เล่าเรื่องครับ ส่วน อ๋อ พี่เพิงมาแล้ว งั้นฟังบรีฟจากพี่เพิงคร่าวๆนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ผมเพลิงอาทีธรครับ
เพิง นทีธร เจ้าของกลิ่นฤดูร้อน